สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ Mitsubishi พระนครสายไหมนั่นเองนะครับก็อยู่กันกับรุ่นเปิดตัวสดๆร้อนๆของเราเลยนะฮะ New Xpander HEV นั่นเองนะครับก็ Mitsubishi เปิดตัวมา 2 เกรดรุ่นเลยนะครับก็จะเป็น Mitsubishi Xpander HEV ราคา 912,000 บาท อีกรุ่นก็จะเป็น Xpander Cross HEV ราคา
Wow.
946,000 บาท ก็หลักๆจะต่างกันก็คือเรื่องของชุดแต่งแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนั่นเองนะครับที่
Wow.
Xpander Cross ก็จะพรีเมียมขึ้นไปนะครับ
Mhm.
สำหรับรุ่นนี้นะครับเซลล์แล้วก็ลูกค้าค่อนข้างตื่นตาตื่นใจมากนะครับ ตื่นเต้นเราเพราะว่าเป็นตัว HEV เป็นไฮบริดแบบ Full Hybrid เลยนะฮะแล้วก็มีโหมดการขับขี่ถึง
Wow.
7 โหมดเลยนะครับ ซึ่งทำให้รถของเขานั้นได้ทั้งสมรรถนะแล้วก็ได้ทั้งความประหยัดแบบครบเต็มเลยนะฮะที่สำคัญก็คือรุ่นนี้ไม่ได้นำเข้าจากอินโดนีเซียแล้วนะครับ
Wow.
ก็จะเป็นผลิตในไทยนั่นเองนะฮะซึ่งลูกค้าก็รู้สึกว่า happy มากๆ เพราะว่าวัสดุหรืออะไรของเขาก็จะค่อนข้างพรีเมียมค่อนข้างจะไว้ใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว
Wow.
Xpander Cross นะครับราคา 946,000 บาทนะครับ ก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ใหม่นะครับ HEV นั่นเองนะฮะ Xpander Cross ตัวหนังสือนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ LED แล้วนะครับ
Mhm.
ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ daytime มี daytime running light นะฮะ มีสัญลักษณ์ไฮบริดให้นะครับ
Mhm.
รุ่นนี้เราแต่งโชว์ลูกค้านะครับ ก็จะมีใส่กันสาดมาให้ด้วยนะฮะ Xpander Cross ก็จะมีราวหลังคาเข้ามานั่นเองนะครับ ชุดแต่งของเขาก็จะต่างจากตัว HEV ธรรมดานะครับเขาจะมีแถบสีเงินตรงนี้ด้วยนะครับ
Wow.
ก็ถือว่าสวยลงตัวเลยทีเดียวนะฮะ
Wow.
พร้อมกับสัญลักษณ์ Xpander Cross นะครับ
Mhm.
ผมว่า Cross ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยลงตัวเลยนะฮะ ไม่ได้หวือหวานะครับ แบบเรียบๆเนียนๆสีที่ลูกค้าเห็นนะฮะก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ ถือว่าสวยแล้วก็ลงตัวพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เราพาชมรอบคันก่อนนะครับ Xpander Cross ของเรานะครับ ช่วงนี้จะเป็นราคาแนะนำนะครับ ราคานี้จะถึงวันที่ 7 เมษายนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นราคาก็จะปรับเป็น 933,000 บาทนะครับสำหรับตัว HEV แล้วก็ถ้าเป็นตัว Cross HEV ราคาจะปรับเป็น 961,000 บาทนะครับสำหรับท่านใดที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับ ไม่ต้องลังเลนะครับ ซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอนนะฮะได้ราคาช่วงแนะนำด้วย แล้วก็ได้รถใหม่ไปขับก่อนใครนั่นเองนะครับ Xpander HEV นะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 19.2 ตาม Eco Sticker นะครับ ซึ่งถือว่า
Wow.
ลูกค้ารอคอยกันมาพอสมควรเลยสำหรับ 7 ที่นั่ง แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะฮะ ตัวผมก็ตื่นเต้นด้วย เพราะว่าเรามีครอบครัวใหญ่
Mhm.
เราอยากจะได้รถที่มันแบบเป็นรถที่ประหยัดอ่ะ ถ้าเป็น
Yes.
SUV สมัยนี้หรือว่า PPV สมัยนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ 12ถึง13 เลยนะฮะสำหรับ Xpander Cross ของเราถือว่าค่อนข้างประหยัดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน
Wow.
4 สูบ 16 วาล์วนะครับ เครื่องยนต์ก็จะปรับเป็น 1.6 ลิตรนะฮะ มาพร้อมกับวาล์วแปรผันเครื่องยนต์ไมเวกนั่นเองนะฮะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 95 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 114 นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังร่วมสูงสุดเนี่ยได้แรงม้ารวมอยู่ที่ 116 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 255 นิวตันเมตร แล้วก็เป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ที่สำคัญคือมาพร้อมกับระบบ Active Yaw Control นั่นเองนะฮะที่จะทำให้เขาสามารถตะกุยผ่านอุปสรรคสิ่งกีดขวางได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับ ระบบนี้ไม่เพียงแต่ว่าผ่านสิ่งกีดขวางได้แบบง่ายดายนะฮะระบบของเขายังสามารถที่จะปลอดภัยด้วยนะครับเวลาเข้าโค้งเขาก็จะมีตัวที่ช่วยเข้าโค้ง
Wow. Wow.
แล้วเขาก็จะปลอดภัยเรียกว่าเข้าโค้งดีขับสนุก แล้วก็ได้รับความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ
Wow.
ภายในของ Xpander Cross HEV นะครับก็ค่อนข้างจะเรียบหรูแล้วกันนะครับรอบนี้มาแบบเรียบหรูนะฮะเขาก็จะเป็นภายในสีดำนะครับนี่เราทำคลิปตอนมืดนะครับ
Wow.
ก็จะดูมืดๆนิดนึง
Mhm.
มาพร้อมกับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ให้แล้วนะครับ
Mhm.
พวงมาลัยแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยครับก็ถือว่านั่งสบายขึ้นนะครับ
Mhm.
นั่งสบายที่สำคัญคือสะท้อนความร้อนด้วยนะครับ
Wow.
แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้มี Drive Mode นะครับถึง 7 โหมดเลยนะครับ
Wow.
แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้แล้ว ที่สำคัญเกียร์นี่เป็นแบบ e-shifter โอ้โห เท่ล้ำมากนะฮะ
Wow.
โฉมนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปก็ใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะครับสำหรับโฉมนี้นะฮะ
Yes.
มี Adaptive Cruise Control นะครับ ก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบเลย ภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางนะครับ สไตล์รถ MPV นะครับ 7 ที่นั่งนะฮะ ถ้ามาชมโหมดการขับขี่ของเรานะครับ
Wow.
ก็จะมีโหมดถึง 7 โหมดเลยนะครับ รถอะไรโหมดเยอะขนาดนี้นะฮะ โหมดชาร์จก็จะเป็นโหมดสำหรับการที่เขาชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าไปในตัวรถนะฮะเพื่อพร้อมกับการใช้งานที่แบบ
Wow.
ไฟฟ้าอย่างเดียวนั่นเองนะฮะโหมด normal ก็เป็นการขับขี่ปกตินั่นเองนะครับ
Mhm.
แล้วก็โหมด wet ก็จะเป็นแบบฝนตกถนนลื่นนะครับ เรารู้สึกไม่มั่นใจเราให้ใช้โหมดนี้นะครับ เวลาเข้าโค้งเราก็จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ
Mhm.
แล้วก็โหมด Gravel Mode สำหรับการขับขี่ถนนแบบลูกรังนะฮะเขาจะเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่บนพื้นถนนที่ไม่เรียบหรือว่าขรุขระนั่นเองนะครับ จะทำให้รถ
Wow.
ปรับสมดุลในการนั่งเนี่ยแล้วกันผู้โดยสารก็จะทำให้นั่งสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็หมุน Tarmac Mode นะครับเหมาะกับการขับขี่แบบถนนลาดยางถนนดำนั่นเองนะครับ ให้พละกำลังการควบคุมการขับขี่ที่คล่องแคล่วคล่องตัวนั่นเองนะครับ
Mhm. Wow.
ก็โหมดสุดท้ายนี่เป็นโหมดที่สายออฟโรดถูกใจมากๆเลยหารถครอบครัวราคาประหยัด แล้วก็ได้โหมดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโหมดที่แบบลุยทางโคลนหรือฝ่าอุปสรรคไปได้นะครับ ก็จะเลือกเป็นโหมดนี้นั่นเองนะครับ
Wow.
เรียกว่าโหมด Mud Mode นั่นเองนะครับ โหมดนี้นะครับหลายคนก็ค่อนข้างจะชอบ เพราะว่าเขาจะทำงานแบบอัจฉริยะเลยนะครับทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรถก็จะเขียนซอฟต์แวร์เหมือน all wheel drive นะครับเป็นขับ 2 ล้อหน้าด้วยนะฮะแต่สามารถตะกุยผ่านอุปสรรคสิ่งแบบทางโคลนทางอะไรพวกนี้ได้แบบออกมาแบบ อย่างสบายๆเลยนะฮะโหมดนี้ก็จะใช้โปรแกรมเขียนอัจฉริยะนะครับล้อใดที่เขาหมุนฟรีเขาจะไปหยุดล้อที่หมุนฟรีแล้วก็ถ่ายกำลังไปให้กับล้อที่แบบไม่ได้หมุนฟรีเพื่อที่จะผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยขับ 2 ล้อหน้าของ Xpander Cross นั่นเองครับไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อนะครับ สำหรับ Xpander HEV ตัวใหม่ของเรานะครับทำมาอยู่4สีนะครับ ก็จะมีสีขาวมุก สีที่ลูกค้าเห็นก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็จะมีสีดำแล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ ทั้งหมดมี4สีให้ลูกค้าเลือกนะฮะ ราคาก็เป็นช่วงแนะนำนะครับ ลูกค้าตัดสินใจอยากจองฮะสอบถามแคมเปญกับทางเราได้นะครับ เรายินดีให้คำแนะนำทั้งเรื่องไฟแนนซ์แล้วก็เรื่องการตกแต่งรถนั่นเองนะครับ
อือฮึ
ปรึกษาเราได้นะครับ ช้าอาจจะทำให้รับรถนานนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือช่วงนี้ได้รับราคาแนะนำกลับบ้านไปด้วยนะครับสำหรับท่านใดสนใจสามารถติดต่อ inbox สอบถามรายละเอียดกับทางเราได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำครับ สวัสดีครับ